สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ กลับมาพบกับอาจารย์ณรีนะคะ ในการทำคลิปดวงงานเงินความรักนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับวันนี้เป็นคิวของชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรก็คือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ค่ะ อันนี้อาจารย์แบ่งตามแบบไทยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแบบไทยค่ะ ตรงนี้เรามาลุ้นกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ วันนี้อาจารย์จะ เอ่อวางไพ่นะคะ แบบจักรราศีนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นดวงทั่วไปนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม อะไรที่ไม่ดีต่อใจนะคะ ก็อย่าเก็บเอาไปคิดมากนะคะ ตรงนี้นะคะ เป็นดวงโดยรวม อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ตรงนี้คุยกันไปเปิดไพ่ไปนะคะ ได้ไพ่มาแล้วนะคะ มีเจ็ดไม้เท้านะคะ มีเจ้าชายเหรียญนะคะ มีห้าไม้เท้า สี่ไม้เท้านะคะ แล้วก็ สองดาบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ตรงนี้ มีห้าเหรียญนะคะ มีเดวิลนะคะ แล้วก็มีเจ็ดดาบนะคะ เจ็ดเหรียญค่ะ แล้วก็มีหกไม้เท้านะคะ หนึ่งถ้วยค่ะ ไฮพิเทสนะคะไพ่ของราชินีพระจันทร์ ลุ้นไปจบกันนะคะ จบด้วยห้าถ้วยนะคะอืมเหมือนกับในเดือนนี้นะคะมีทั้งเรื่องดีๆนะคะแล้วก็เรื่องที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกรนะคะเหมือนกับตัวคุณเองนะคะมีทั้งความผิดหวังความสมหวังนะคะ มันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ถ้าคุณผิดหวังอ่ะคุณก็จะได้อะไรที่มันเป็นเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะเนี่ยมันมีการชดเชยอะไรกันอยู่นะคะในดวงชะตาของคุณในเดือนมิถุนายนนี้นะคะเดี๋ยวมาดูตัวตนของคุณนะคะตัวตนของคุณเป็นเจ็ดไม้เท้านะคะเจ็ดไม้เท้ากับเจ้าชายหรือเจ้าหญิงเหรียญนะคะถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็เป็นเจ้าหญิงเหรียญนะคะ ตัวคุณเองนะคะเหมือนเป็นคนที่กำลังพยายามต่อสู้ฝ่าฟันกับเรื่องการงานนะคะกับการสร้าง สร้างรายได้นะคะสร้างฐานะให้กับตัวเองนะคะเหมือนกับสิ่งที่คุณกำลังจะทำอยู่ตรงนี้นะคะมันดูเหมือนมีอุปสรรคมีอะไรเข้ามาทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยใจรู้สึก ต้องตัดสินใจนะคะมีสองดาบเข้ามานะคะมันมีอะไรที่เหมือนทำให้คุณเครียดๆคุณกังวลนะคะแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือนกับว่า มีห้าเหรียญมีเดวิลนะคะบางคนอาจจะแบบเหมือนเผยธาตุแท้ออกมาให้คุณเห็นนะคะว่าเขาอาจจะไม่หวังดีกับคุณนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะมีความรู้สึกผิดหวังแล้วก็ อืมเหมือนกับ นะคะมีห้าถ้วยอ่ะมันผิดหวังกับใครบางคนที่เราเคยรู้สึกว่าเรามองเขาว่าเขาเป็นคนดีแต่ในท้ายที่สุดอะเขาแบบดีไม่จริงนะคะตัวคุณเหมือนมีเซนส์นะคะเหมือนรู้นะคะว่าเขาเข้ามาแล้วแบบว่า ในท้ายที่สุดอะเหมือนเขาไม่ไม่หวังดีกับคุณนะคะแต่ว่าเซนส์มันอาจจะมาช้าสักนิดนึงนะคะบางคนอาจจะเกือบโดนหลอกเกือบโดนแบบ อืมมันมีเดวิลกับห้าเหรียญนะคะต้องระวังนะเหมือนคนที่เข้ามาให้คุณลงทุนทำนู่นทำนี่หรือมาหยิบยืมเงินนะคะระวังโดนหลอกเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะในช่วงเดือนนี้นะคะ อืมเดี๋ยวมาดูเรื่องการงานกันก่อนนะคะการงานของคุณนะคะ กัมมะนะคะเป็นหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยนะคะเรื่องงานเป็นหนึ่งถ้วยเรื่องสุภะเรื่องตำแหน่งนะคะเป็นหกไม้เท้านะคะเหมือนกับว่าชาวมังกรเองนะคะเรื่องงานเนี่ยเหมือนคุณต่อสู้คุณฝ่าฟันอุปสรรคนะคะจนเหมือนกับว่าได้เป็นที่ยอมรับนะคะหนึ่งถ้วยตรงนี้พิสูจน์ความสามารถของคุณในระดับหนึ่งทำให้คุณรู้สึกว่าได้รับการยกย่องชื่นชมนะคะในที่ทำงานของคุณ หรือบางคนอาจจะได้กลับมาทำงาน ที่ที่คุณรัก นะคะ มีการต่อสู้ฝ่าฟันอะไรในตำแหน่งอะไรบางอย่างที่คุณอยากได้นะคะแล้วในท้ายที่สุดในเดือนมิถุนายนเหมือนคุณจะได้ตำแหน่งตรงนี้มานะคะตำแหน่งที่คุณรักคุณฝันอยากที่จะทำมานานนะคะหนึ่งถ้วยเหมือนเป็นรางวัลชีวิตให้กับคุณนะคะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ในการที่คุณได้สมหวังกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานที่คุณอยากได้อยากทำมานานแล้วคุณจะได้ทำมันนะคะเนี่ยเคยผิดหวังเคยเสียใจกับตรงนี้มาแล้วนะคะบางคนน้ำตาตกนับครั้งไม่ถ้วนนะคะกว่าที่จะได้งานกว่าที่จะได้ตำแหน่งตรงนี้มา นะคะ อืม จนเหมือนกับว่าบางคนเนี่ย เหมือนเหมือนรู้สึกว่าถ้าเกิดไม่ได้ตรงนี้นะคะ คุณจะไปเริ่มต้นในที่ทำงานใหม่หรือเปล่า มีไพ่ของสี่ไม้เท้าขึ้นมานะคะ เนี่ยมันเหมือนกับ เอ๊ะ มันมีข้อแลกเปลี่ยน มีข้อตกลงอะไรกันบางอย่างหรือเปล่านะคะ ถ้าคุณไม่ได้ตำแหน่งนี้นะคะ ในปีนี้เนี่ยคุณไม่อยู่แล้วนะคะ สี่ไม้เท้าคุณเหมือนไปคุยไปอะไรกับที่ใหม่ไว้แล้วหรือเปล่านะคะ แล้วเหมือนมีโอกาสที่จะได้ไปสูงมากนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเขาไม่รั้งคุณไว้เหมือนคุณไปแน่นอนนะคะ เนี่ยสองดาบลังเลแล้วนะคะ อืม เหมือนกับตรงนี้นะคะ ชาวมังกรเองนะคะ ถ้าเกิดเป็นเรื่องของงานใหม่งานอะไรใหม่ๆที่คุณจะทำเนี่ยนะคะ มันมีความลังเลนะ มีแผนไว้นะคะ สี่ไม้เท้า มีแผนอยากที่จะทำ มีแผนอยากที่จะเปิดตัวธุรกิจนะคะ แต่สองดาบชักไม่แน่ใจนะคะ กับสถานการณ์ณปัจจุบันนะคะ เนี่ย ห้าเหรียญนะคะ กลัวว่าถ้าเกิดลงทุนไปจ่ายเงินเยอะๆไปนะคะ เราจะได้ผลกำไรกลับคืนมามันคุ้มทุนไหมนะคะ หรือต้องระวังอย่างที่อาจารย์ว่ามีเดวิลนะคะ คนที่อาจจะดูดีนะคะ แต่เขาไม่หวังดีกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ เนี่ยมาหลอกให้คุณลงทุนทำนู่นทำนี่นะคะ เหมือนดีมากเลยนะคะ แต่พร้อมที่จะแบบว่า มานะคะ มาแล้วก็แบบเหมือนเหมือนเอาเงินจากคุณแล้วก็พร้อมที่จะจากไปนะ มันเป็นอารมณ์แบบนี้นะคะ นั้นต้องระวังให้มากๆนะคะ ตรงนี้นะ อืม ท่านถ้าเกิดเป็นการลงทุนอะไรตรงนี้นะคะ อาจารย์รู้สึกว่าตำแหน่งของพุตตะงานการเงินเนี่ยนะคะ เอ่อ การทำงานใหม่กับการเงินเนี่ยอรินะคะ ห้าเหรียญน่ะนะคะ แล้วมีเดวิลเข้ามาอีกนะคะ ยังไม่อยากให้ ให้ลงทุนหรือว่าทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ รอสักนิดนึงนะคะ เนี่ยมันมีจังหวะมันมีโอกาสอยู่นะคะ แต่ว่ามันต้องรอเวลานะคะ หรือรอในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ รอดูท่าทีนะคะ ถ้าให้มั่นใจแล้วปลายเดือนนะคะ ค่อยเปิดก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ รอจังหวะดีๆ รอโอกาสก่อนนะคะ เนี่ยคุณก็มีความขัดแย้งใจหรือว่าคนในครอบครัวหรือคนที่เหมือนเขาหวังดีกับคุณก็อาจจะเตือนคุณมานะคะ ไปร่วมงานกับคนนี้อาจจะแบบเหมือน เอ่อระวังตัวไว้นะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือทำธุรกิจอันนี้ช่วงนี้อาจจะต้องแบบระวังนะ มันอาจจะมีแบบ เอ่ออะไรที่ไม่ได้ดีอย่างที่ อย่างที่คุณคิดคุณหวังไว้นะคะ เพราะฉะนั้นต้องระวังให้มากๆนะคะ ตัดสินใจให้ดีนะคะ เนี่ย เพราะว่ามันมีโอกาสที่ ห้าเหรียญน่ะนะคะ มันได้ไม่คุ้มเสียนะคะ ต้องระวังไว้เหมือนกัน อืม ส่วนเรื่องของถ้าเกิดเป็นธุรกิจนะคะ ธุรกิจที่ที่คุณทำอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้คุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ธุรกิจอะไรที่มันออนไลน์นะคะ อาจจะมีปัญหาอะไรเข้ามาบ้างนะคะ ห้าไม้เท้าปัญหาที่คุณต้องแก้ พยายามแก้ไขปัญหานะคะ หรือถูกลูกค้าบ่นลูกค้า เอ่อ คอมเมนต์ไม่ดีนะคะ ต้องใจเย็นนะคะ ต้องใจเย็น ต้องพยายามที่จะคุยด้วยความเข้าใจอะนะคะ แล้วลูกค้าที่อาจจะ อาจจะเคย เอ่อมองว่าเราไม่ดีนะคะ อาจจะกลับมาเป็นลูกค้าประจำของเราก็ได้นะคะ มี Devil กับสี่ไม้เท้าตรงนี้เข้ามานะคะ ตัวคุณเหมือนมี sense นะ High Priestess ตัวนี้นะคะ เพราะนั้นชาวมังกรนะคะ ใช้ sense ของคุณให้ดีนะคะ อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะ แล้วก็เหมือนกับระวังนะคะ สิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะ ถ้าคาดหวังไว้สูงระวังจะผิดหวังนะคะ เพราะนั้นตรงนี้ก็เหมือนกับ ในช่วงเดือนนี้นะคะ พยายามที่จะมองอะไรที่มันเป็นเหตุเป็นผลที่เป็นตามความจริงมากๆนะคะ เนี่ยเพราะว่าจะได้ เหมือนเห็นนะนะคะ เหมือนเห็นว่าอะไรที่มันเหมาะสมอะไรที่มันดีจริงอะไรที่มันไม่ดีจริงนะคะ ไม่ใช่เอาตามความคิดของเราแล้วเดี๋ยวมันออกมาไม่ดีนะคะ การเงินเป็นยังไงบ้างนะคะ การเงินของชาวมังกรนะคะ การเงินต้องระวังเรื่องคนมาหยิบยืมเงินนะคะ ตรงนี้แล้วก็หยิบยืมเงินแล้วไม่คืนหรืออะไรตรงนี้นะคะ ถามว่าตัวคุณมีเงินไหมตัวคุณเป็นเจ้าชายหรือเจ้าหญิงเหรียญนะคะ น่าจะมีเงินอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็ได้เจ็ดเหรียญนะคะ เป็นการเงินเจ็ดเหรียญจากหกไม้เท้า ได้เงินจากงานนะคะ หรือมีเงินพิเศษนะคะหนึ่งถ้วยหกไม้เท้าแล้วก็เจ็ดเหรียญ มีเงินพิเศษอะไรเข้ามาด้วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ การเงินถือว่าโอเคนะในเดือนมิถุนายนนะคะอาจารย์ว่าคุณสามารถผ่านได้นะคะในเรื่องการเงินตรงนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเรียนนะคะ การเรียนมาดูซิมีเจ็ดไม้เท้านะคะ เป็นช่วงที่เหมือนกับตัวน้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษาเองนะคะเนี่ยจริงๆจะได้ไปเรียนมันในมหาลัยไปอยู่ในที่ใหม่นะคะแต่สองดาบเกิดการเปลี่ยนแปลงเข้ามานะคะ อาจจะต้องเรียนออนไลน์เรียนอยู่กับบ้านนะคะ มีความรู้สึกเหงาเหงาเศร้าๆนะคะ อาจจะเบื่อเบื่อนิดนึงนะคะ แต่เหมือนกับว่าก็พยายามที่จะตั้งใจเรียนพยายามที่จะทำหน้าที่ของตัวเองไปนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะอยากคิดโปรเจกต์หรืออะไรที่คุณอยากทำเนี่ยนะคะหนึ่งถ้วยหกไม้เท้าขอความสนับสนุนในเรื่องของการเรียนนะคะ เรียนคอร์สภาษาออนไลน์หรืออะไรบางอย่างที่คุณคุณรู้สึกว่ามัน มันเป็นความสามารถพิเศษของคุณที่อยากที่จะต่อยอดกับความความสามารถพิเศษของคุณตรงนี้ให้มันสำเร็จนะคะ อืม แล้วก็ระวังนะคะในเรื่องของแชทออนไลน์นะคะ มี Devil นะคะ มีห้าเหรียญเข้ามาหลอก เข้ามาซื้อให้ซื้อนู่นซื้อนี่นะคะ น้องๆนักเรียนนิสิตนักศึกษานะคะ ช่วงนี้การใช้เงินก็ต้องระวังเช่นกันนะคะ ความรักอ่ะมาดูความรักคนโสดนะคะ ความรักคนโสดมีหนึ่งถ้วยนะคะ มี High Priestess ขึ้นมานะคะ เดี๋ยว ตำแหน่งของปัตตานีคู่ครองนะคะ มีเจ็ดดาบ หรือว่าแอบรักใครแอบชอบใครอยู่นะคะ คนโสด ค่ะเดี๋ยวเรามาดูความรักคนโสดกันนะคะ ใช้ไพ่อีกชุดหนึ่งเลยดีกว่านะคะ ความรักคนโสดจะเป็นยังไงบ้าง มาลุ้นกันนะคะ มี Tower นะคะ ขึ้นมาคนโสดมีแผลในใจหรือเปล่า จบมาแบบเจ็บๆหรือเปล่าคะ Tower ขึ้นมาเลย อือหือ รักครั้งเก่าเป็น Tower นะคะ เพราะนั้นตรงนี้จบมาแบบเจ็บๆนะคะ คนโสดชาวมังกร โอ้ยมันเศร้ามันเสียใจมากมายนะคะ กับความรักที่เพิ่งจบไปนะคะ บางคนเพิ่งจบมาสดๆร้อนๆหรือเปล่าคะ เพิ่งโสดนะคะ เพิ่งโสดสดๆร้อนๆเลยหรือเปล่า Hermit นะคะ คุณต้องแบบเหมือน พักกายพักใจนะคะ หลบอยู่ในถ้ำเหมือนฤาษีเลยนะคะ ตรงนี้เยียวยาจิตใจตนเองนะคะ บางคนอาจจะแบบว่าใช้หลักธรรมคำสอนนะคะ ของพุทธศาสนาในการที่จะแบบว่า เอ่อทำใจเยียวยาจิตใจตนเองนะคะ Lover นะคะ แต่คุณยังไม่หมดศรัทธาในความรักนะคะ มีความรักอะไรเข้ามาหรือเปล่า เดี๋ยวขอดูนะคะตรงนี้ หกดาบ ราชินีไม้เท้านะคะ สองไม้เท้าค่ะ แล้วก็ เอ่อ อัศวินถ้วยนะคะ เหมือนกับตรงนี้นะคะ คุณอาจจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่นะคะ ความรักครั้งใหม่ที่อาจจะอยู่ห่างไกลจากคุณนะคะ เนี่ย หกดาบกับ อัศวินถ้วยนะคะ คนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ไกลๆจากคุณก็ได้นะคะ เหมือนกับมีโอกาสได้มาเจอกันแบบฟุกๆแบบปาฏิหาริย์หรือเปล่านะคะ ตัวเขาเองนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าอัศวินถ้วยเป็นคนที่ดูมีความเข้าอกเข้าใจเป็นคนดีเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ แล้วเหมือนกับ อยากเข้ามาเยียวยาจิตใจของคุณก็ได้นะคะ เนี่ย มี lover หรือว่าเขาอาจจะแอบรักคุณอยู่แล้วนะคะ ชาวมังกรนะคะ แล้วพอเห็นคุณโศกเศร้าเสียใจนะคะ เขาอยากจะทำให้คุณยิ้มได้นะคะ แล้วคุณก็ยิ้มได้จริงๆด้วยนะคะ จากฤาษีตรงนี้นะคะ เจ็บปวดกับความรักครั้งเก่าที่เพิ่งจบไปนะคะ ยิ้มได้แล้วมีคนใหม่ที่เข้ามาดามหัวใจนะคะ พร้อมที่จะไปต่อด้วยกันนะคะ สองไม้เท้านะคะ สองไม้เท้าอันนี้ดูเป็นความร่วมมือร่วมใจดูเป็นไพ่ที่แบบ ดูเป็นความรักยังไงก็ไม่รู้นะคะ มันไม่ใช่แค่ดูถึงอนาคตของคนคนเดียว แต่ว่ามันเป็นการดูอนาคตร่วมกันนะคะ คนโสด โอ้ยดีใจด้วยนะ คนโสดนะคะ มีโอกาสแล้วนะคะ ใครที่ เจอความรักที่อาจจะไม่ค่อยดีต่อใจมานะคะ จะมีโอกาสได้เจอคนดีๆนะคะ ที่ได้เข้ามาเยียวยาจิตใจคุณ หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ไม่ห่าง ไม่ใกล้ไม่ไกลจากคุณก็ได้ <laughs> นะคะ อ่ะทีนี้มาลุ้นให้กับความรักของคนที่มีคู่กันต่อนะคะ ความรักของคนที่มีคู่คุณได้เก้าเหรียญค่ะ คุณได้เก้าถ้วย <laughs> เก้าเก้า เอ๊ยยังไง มีเจสนะคะเข้ามานะคะ มีเอ่อเป็น เด็กถือเหรียญนะคะ ราชดาบค่ะ แปดเหรียญค่ะ แล้วก็ The Sun นะคะ อืม อาจารย์รู้สึกว่าความรักของคนที่มีคู่นะคะ เอ่อ เหมือนกับตรงนี้นะคะ คุณสองคนน่ะเหมือนมีความฝันมีความอะไรร่วมกันนะคะ ที่จะได้แบบสร้างครอบครัวให้มันมีความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความอบอุ่น มีความสมบูรณ์นะคะ มีเงินทองนะคะ มีความรักตรงนี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับแฟนของคุณคนรักของคุณเนี่ยเดทนะคะ เป็นคนที่มาจากต่างถิ่นแดนไกลนะคะ เป็นชาวต่างประเทศ ชาว เป็นคนต่างจังหวัดที่ไกลๆก็ได้นะคะ ตัวเขานะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ เอ่อ โฟกัสนะคะ ในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ ความเป็นเด็กถือเหรียญตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเหมือนกับพยายามมุ่งมั่นฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ ความเป็นราชาดาบของเขาหรือราชินีดาบของเขา มุ่งมั่นฝ่าฟันอุปสรรคในเรื่องของการงานการเงินจนประสบความสำเร็จนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เหมือนกับเขานะคะ คนรักของคุณหรือไพ่อาจจะสลับตัวตนกันก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่ช่วยกันนะคะ ทำให้ครอบครัวดูสิ แปดเหรียญนะคะ เงินเข้ามาเต็มเลยนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ เนี่ยมีทั้งพลังเดอะซันด้วยนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ชาวมังกรนะคะ ช่วยกันสร้างเนื้อสร้างตัวนะคะ เป็นคนที่เหมือนกับ โฟกัสในเรื่องความสำเร็จ ความมั่นคงในฐานะความเป็นอยู่ชีวิตที่ดีอะนะคะ เพราะนั้นตัวคุณกับตัวเขาอะเหมือนมันมีความมุ่งมั่นในการที่จะสร้างครอบครัวตรงนี้ให้ตรงกันแล้วท้ายที่สุดคุณสองคนก็ทำได้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่คุณประสบความสำเร็จนะใน เอ่อเรื่องเรื่องการงานเรื่องการเงินของครอบครัวนะคะ มันมีความมั่นคงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะคะ หรือใครที่รักกันมานานนะคะ มีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ก็ได้นะคะ เดือนมิถุนายนเป็นราศีมิถุนราศีคนคู่นะคะ อาจจะมีเรื่องราวดีๆ คนที่เข้า ประตูวิวาห์นะคะ ได้ลั่นระฆังวิวาห์กันแล้วนะคะ อาจจะเป็นชาวมังกรด้วยนะคะ ตรงนี้คนที่เป็นแฟนกันมานานนะ เนี่ยมีเงินเก็บมีอะไรกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมที่จะอยู่ร่วมกันใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันนะคะ สร้างครอบครัวมีลูกนะคะ หรือบางคนจะได้เห็นหน้าลูกหรือมีลูกในช่วงเดือนนี้หรือเปล่า นะ อ่ะเดี๋ยวมาดูให้กับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ตรงนี้คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ชาวมังกรจะเป็นยังไงบ้าง สี่ดาบนะคะ เอ่อ มี เอ่อ เดทขึ้นมานะคะ เดท อันนี้เป็นผู้หญิง จริงๆ เดทนะคะ เป็น ต้องเป็นผู้ชายนะคะ เป็นเทพที่เป็นพี่น้องท้องเดียวกับเทพซุสนะคะ เทพซุสหรือซีอุสนะคะ แต่ว่าโดนจับฉลากให้ไปอยู่ครอง โลกใต้พิภพนะคะ ตรงนี้มีเจ็ดไม้เท้าเข้ามาด้วยนะคะ แปดดาบ โอ้โห คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อุปสรรคในความรักของคุณถือว่า ค่อนข้างเยอะเลยนะ ตรงนี้นะคะ หกดาบนะคะ ห้าดาบ อะไรกันเนี่ย อะไรกัน อะไรกัน อ่า ได้พลังของ The Sun เข้ามา เก้าเหรียญนะคะ แล้วก็อัศวินถ้วย ทำไมคุณได้คนเดียวกันเลย <laughs> กับชาวโสดนะคะ ตัวคุณนะคะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน สี่ดาบขึ้นมา ความสัมพันธ์อาจจะดูห่างเหิน หรือว่าห่างไกล หรือไม่ค่อยได้เจอกันหรือเปล่านะคะ เนี่ยบางคนเหมือนกับว่ามันไม่ชัดเจนขนาดที่ว่าไม่ค่อยได้พูดคุย ไม่ได้ติดต่อกันน่ะ ลืมกันไปเลยหรือเปล่านะคะ ความเป็นเดทขึ้นมานะคะ ทิ้งระยะกันไปช่วงหนึ่งเลยนะคะ อาจจะจากต่างคนต่างทำงานไม่ได้สนใจที่จะติดต่อมาหากันหรืออะไรตรงนี้นะคะ หรือมีเรื่องอะไรที่ไม่เข้าใจกันนะคะ เนี่ยมันก็เลยทำให้ไม่พูดกันไม่ได้ติดต่อไม่ได้คุยกันหรือเปล่านะคะ แปดดาบนะ เป็นปัญหาที่เหมือนกับว่า มันไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง กลับมาคืนดีกันยังไง กลับมาง้อกันยังไงนะคะ แปดดาบมันปล่อยให้ความสัมพันธ์มันดูห่างเหินมากๆนะคะ อืม บางคู่ห่างเหินจนเหมือนกับรู้สึกว่าเป็นคนแปลกหน้ากันแล้วหรือเปล่า มีหก หกดาบก็เป็น ระยะทางที่ห่างกันก็ได้นะคะ ความห่างเหินด้วยก็ได้นะคะ เนี่ยห่างเหินแถมยังมีปัญหาอะไรที่มันไม่ได้เคลียร์ไม่ได้คุยกันอีกนะคะ ห้าดาบตรงนี้นะคะ แต่เหมือนกับว่ามันจะมีปาฏิหาริย์อะไรที่เข้ามานะคะ พลังของ The Sun นะคะ เหมือนมีปาฏิหาริย์อะไรบางอย่างให้คุณสองคนเนี่ย เหมือนกับคิดถึงกันนะคะ อยากกลับมาพูดกลับมาคุยกันนะคะ เอ่อ ขอดู The Sun ซินะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ตรงนี้ ขอ clarify The Sun นิดนึง แปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญกับ Lover นะคะ คุณสองคนรักกันนะนะคะ The Sun นะคะ คุณสองคนรักกันมีความผูกพันซึ่งกันและกันแปดเหรียญนะคะ หรือมีอะไรที่ร่วมสร้างกันมาด้วยกันหรือเปล่านะคะ ธุรกิจอะไรบางอย่างแปดเหรียญนะคะ เนี่ยในที่สุดก็เลยต้องกลับมานะคะ กลับมาทำต่อร่วมกัน กลับมารักกันใหม่นะคะ มีพลังของ The Sun ขึ้นมาด้วยนะคะ เนี่ยเรื่องเงินเรื่องอะไรคุณอยู่ด้วยกันแล้วมันเป็นคู่บุญบารมีหรือเปล่านะคะ กลับมาอยู่ด้วยกันกลับมารักกันนะคะ ตัวเขานะคะ เป็นอัศวินถ้วยนะคะ เขาจะกลับมาง้อมาเอาใจคุณนะคะสำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนตรงนี้ หลังจากที่อาจจะดูห่างเหินดูแบบมันหมดหวังแล้วมันดูเหมือนกับมันอาจจะจบแล้วหรือเปล่า แต่ว่ามันก็ไม่จบมีปาฏิหาริย์ดีๆเข้ามานะคะ The Sun นะคะไพ่ที่ดีที่สุดในชุดของ Major Arcana นะคะ เป็นพลังของความสำเร็จนะคะ เหมือนคนสองคนเนี่ยอาจจะเป็นคู่บุญบารมีกันก็ได้นะคะ มีปัญหา มีอุปสรรคอะไรบางอย่างนะคะ แต่แล้วก็ต้องแก้ไขปัญหาตรงนั้นแล้วกลับมาอยู่ด้วยกัน หรือเป็นคู่ของ twin flame ก็ได้นะคะ ที่ต้องไปเจอปัญหาเจออะไรหลายๆอย่างนะคะ เราก็เหมือนกับคนสองคนเนี่ยเป็นคนที่เติมเต็ม เป็นคนที่รู้ใจกันมากที่สุดนะคะ เหมือนอีกด้านหนึ่งของกันและกัน นะคะ เพราะนั้นเลยก็ต้องกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับชาว ชาวมังกรที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ Lover แล้วก็ The Sun พลังงานดีๆนะคะ แต่ตอนขึ้นต้นมาดราม่ามากๆเลย <laughs> โอเคนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์ดูเป็นไพ่ Oracle ให้ดีกว่านะคะ เป็นไพ่ Oracle ดูซิว่าแล้วจะมี อะไรบ้างนะคะ ที่ไพ่อยากแนะนำให้คุณนะคะ ชาวมังกร Eagle นะคะ Communion นะคะ เหมือนกับ อาจจะเป็นการติดต่อสื่อสาร เป็นการพูดคุย เป็นการติดต่อธุรกิจหรืออะไรนะคะ ตรงนี้จะมีความสำเร็จนะคะ ตัวคุณอาจจะมีความอยากรู้อะไรบางอย่างนะคะ มีเซนส์ตรงนี้นะคะ Eagle ตรงนี้กับ Communion ตรงนี้นะคะ ใช้เซนส์ในการตัดสินใจแก้ไขปัญหา หรือว่าเหมือนกับอารมณ์เหมือนรู้อะไรล่วงหน้าหรือเปล่านะคะ อารมณ์แบบนี้ก็ได้นะคะ มีเซนส์มีลางสังหรณ์มาเตือน ปกติไม่ค่อยได้นะใบนี้นะคะ Rain นะคะ Purification นะคะ ถ้ามีปัญหาอะไรเข้ามานะคะ เหมือนกับในท้ายที่สุดปัญหาจะคลี่คลายไปได้ด้วยดีนะคะ ความบริสุทธิ์ของคุณจะถูกเปิดเผย ความบริสุทธิ์ของคุณจะทำให้คุณได้รับการยอมรับนะคะ Childhood นะคะ Innocence นะคะ เป็นช่วงเดือนที่เหมือนกับว่าคุณอาจจะมีโอกาสนะคะ กลับไปในที่เก่าๆ บ้านเก่าๆ ในที่ที่มีความหลังสำหรับคุณหรือเปล่า นะ อารมณ์แบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูซิว่าแล้ว ไพ่ชุด Wisdom of Oracle นะคะ จะบอกว่าอะไร Message in a bottle นะคะ อาจจะมีปาฏิหาริย์เข้ามาหาคุณนะคะ ในเรื่องของความรักนะคะ ความรักทางไกลที่จะได้เจอกันนะคะ Regeneration เป็นอะไรที่เหมือนกับว่าการกลับมาแล้วเป็นการ อาจารย์นึกถึงความสัมพันธ์ที่ชัดเจนเมื่อสักครู่เลยนะคะ การกลับมาแล้วมาต่อเติมนะคะ มาสร้างชีวิตให้มีความมั่นคง มาสร้างธุรกิจให้มันแบบว่า เอ่อ เติบโตไปได้อีกนะคะ อย่างยั่งยืนนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ exchanging gift นะคะ อาจจะมีของเซอร์ไพรส์นะคะ จากคนที่รักคุณนะคะ หรือลูกๆทำอะไรให้คุณภูมิใจในตัวเขาก็ได้นะคะ หรือว่าคุณได้แลกเปลี่ยนของขวัญอะไรดีๆนะคะ แลกเปลี่ยนคำแนะนำดีๆกับใครก็ได้นะคะ มาดูชุดนี้นะคะ ขอลุ้นกันอีกนะคะตรงนี้ Earth Magic นะคะ เหมือนกับว่าตัวคุณอาจจะมีปาฏิหาริย์อะไรเข้ามานะคะ ที่ทำให้ในเรื่องของการงาน ในเรื่องของอะไรตรงนี้นะคะ มันสามารถที่จะแบบเหมือนเป็นไปอย่างที่คุณแบบคุณอธิษฐานขอคุณต้องการนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ Let it go นะคะ อะไรที่ไม่ดีปล่อยมันไปนะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ เราก็ อย่าไปยุ่งกับเขานะคะ The Rock Kiss เอ่อ The Rose Kiss นะคะ เป็น เอ่อ การจูบด้วยดอกกุหลาบนะคะ หรือเรื่องความรักนะคะ ค่ะ The Rose Kiss นะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวของความรักนะคะ ความรักที่เข้ามาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้นะคะ The Rose Kiss ตัวนี้นะคะ อาจจะได้เจอความรักดีๆนะคะ ความรักที่เหมือนกับมันมีความโรแมนติกนะคะ ในท้ายที่สุดเนี่ย มันก็กลับมา อืม เป็นความรักที่มีความหวังนะคะ ต่อใจของกันและกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เป็นอารมณ์แบบนี้ก็ได้อะ เดี๋ยวอาจารย์ดูเป็นไพ่ Oracle ให้นะคะ เมื่อกี้ขออภัยมีเสียงโทรศัพท์ ดูสิว่าดอกไม้ประจำเดือนมิถุนายนของชาวมังกรคือดอกอะไร คุณได้ดอก เจนเชียนนะคะ เป็นดอกไม้ที่แสดงถึงความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งนะคะ ความเป็นคนสู้ชีวิตของคุณนะคะ ชาวมังกร แล้วก็ เป็นอะไรที่เหมือนกับกำลังได้รับการประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณฟันฝ่าอุปสรรค ในสิ่งที่คุณพยายาม เอ่อ ไขว่คว้า พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อให้ได้มาตรงนี้นะคะ ดอกไม้ของคุณนะคะ เจนเทียนตัวนี้ ดีใจด้วยนะคะ สำหรับชาวมังกรนะคะ ก็อะไรที่เป็นปัญหาก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ อาจารย์ณรีก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้อาจารย์ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ด้วย แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ